สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กับช่อง Cynzia ในเกม Odd Eye เปิดมาก็ลิ้นพันกันเลย <laughs> ก็ได้เลิกมาต่อ อี พี สองนะคะ เนื่องจากว่า ไร้สาระมาทุกวันเลยทุกวันนี้ นะ งั้นต่อกันเลย อืม ยังอยู่กับน้องคนเดิมกับแมวสีดำตัวเดิมนะคะ ลืม <laughs> ลืมปุ่มแล้วมันต้องกดค้าง ความจำสั้นนะคะ แก่อีกหน่อยเป็นอัลไซเมอร์ อุ้ย อ่า เป็นกับดักสินะ มันคืออะไรอ่ะ อุ้ย ตาย ไม่ต้องสงสัยเยอะได้ปะ <laughs> อ๋อ มันลงไปแล้วไม่ใช่เหรอ เอ่ม จำแพทเทิร์นมัน นิดนึง มันคือ ไอ้ ต้องรอให้มันลงสุดขนาดไหนเนี่ย ฉันเล่นเกมนี้ฉันตายเยอะเกินไปหรือเปล่า อ๋อ เฮ้ย อันนี้คือ น่าจะห้ามโดนนะ นั่นแหละ เราก็ต้องพิสูจน์หน่อยเนาะ มันโดนได้ไม่ได้ใช่ไหม เฮ้อ นี่มันเกมเนื้อเรื่องหรือแคทมาริโอ ไปเลยละกัน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเธอไหลย้อนกลับได้ด้วยเหรอ อะไรวะ อืม อีกแล้ว นี่อีกแล้ว เดี๋ยวก็ตายอีก อืม เฮ้ย ครั้งนี้รอบเดียวผ่าน แสดงว่ามีวิวัฒนาการ evolution ไม่มีอะไรใช่ไหม นี่ดาว ดาวดวงที่อะไหร ดวงสุดท้าย <laughs> แล้วสองดวงแรกไปไหน อะไรวะ คือถ้าไม่เก็บดาวแล้วไม่ผ่านด่านเนี่ยคือไม่ผ่านคนแรกเลย หารหัสอีกละ นี่แน่เลย อันนี้ก็เป็นรหัสแน่เลย สี่หกเก้าหรือเปล่า ใช่ไหม โอ้โห น้องกระโดดกัน โอ้ ถูกเฉยเลย แม่วิ่งน้ำไปแล้ว เฮ้ย อะไรนั่นนะ มีอีกไหมเนี่ย ไม่มีละ <laughs> ทำไมมันมีแต่อะไรแบบนี้อ่ะ มันขนลุก โอ้โห เหมือนนอนอ่ะ อ๋อผ่านแล้ว <laughs> ต้องให้เข้าสู่โหมดเงียบ อะไรนั่นน่ะ ข้างบนอะ ไม่มีอะไรหรอเฮ้ยไม่มี เหมือนนิ้วเลยอะ อ๋อ ถ้าทางนี้ลงได้เหรอ ลงยังไงวะ อ๋อ เฮ้ย อะไร มีทางลับ อ๋อ เก็บดาว โอ้โห ปกติฉันก็จะเก็บไม่ได้อยู่แล้ว นี่เธอยังมีทางลับอีกหรือนี่ เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เออ ขนลุก อ้าว โอ้โห เราไม่มีบันไดด้วย กอด คือแล้วแบบ รหัสคืออะไรวะ เนี่ย คำใบ้มันคืออันเนี้ย คือไอ้ดอกไม้สีส้มๆสามอันเท่ากับสาม ไอ้นิ้วสีไอ้นิ้วเนี่ยสามอันก็เท่ากับสาม หนึ่ง สอง น้องไม่ต้องไปหาใครแล้วค่ะ น้องกลับไปอยู่บ้านนะ น้องชื่ออะไรก็ไม่รู้ ผมสั้นๆ <sighs> มันจะผ่าน ไปไงเนี่ย อ้าว กระโดดได้เหรอ ไม่ได้ <laughs> อะไรวะ เอาใหม่ มันมีสองฝั่งอะ โอ้ my god เออ เอา เดี๋ยว เธอจะเด็กกลับมาทำไม น่าจะไม่ดีละอืม ไอเหมียว มาช่วยเลย อืม เป็นลี โว้ อ๋อหาตัวเลข แป๊บนึง มันก็ไม่มีนะ ที่กังหันอะ มันมีอะไรอยู่เหรอ หมายถึงขีดเหรอ อ๋อ ไว สอง หก นี่อะไรอะ แปด สาม เรียงยังไงวะ มันต้องเรียงไง แต่มันมีอันเนี้ย อ้าวกดผิดกดผิด แล้วก็มีอันนี้ สองหกแล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ <gasps> my god ดูอย่างยาก เออ ไปต่อ <sighs> หักอีกไหมเนี่ย มาแล้วเชียว นี่น่า มันบ่ถึงแหม กว่าจะผ่าน โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว เริ่มตรงไหนเนี่ย มันไม่ตาฉันเหรอ เรามีสิทธิ์ได้ดาวไหม อ่ะ โอเค <laughs> What the f- อ้าวไม่ทำแล้วจริงด้วย อะไรวะ มันบอกว่ารำคาญตายเยอะนัก อุ้ย อะไร What อะไรนั่นน่ะ <laughs> มันต้องฉันต้องทำยังไงกับมันเหรอ กว่าจะได้ เออ ปวดตับเหลือเกิน เกมนี้ไม่ได้ยากที่ปริศนานะทุกคน ยากที่อะไรเหรอ ฮะหิ่งห้อยเหรอ ถ้าโดนมันได้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นปริศนาอะไรเหรอ โอ้มีหลายสีด้วย นั่นไง มันบินเป็นรูปอะไรสินะ นี่สีเขียว สีเขียว บินเป็นเลขห้า ใช่ บินเป็นเลขห้า นี่สีอะไร สีฟ้า สีฟ้าน่าจะเลขเจ็ดนะ ใช่ไหม มันเฉียงเฉียง ใช่ สีเขียวเลขห้า สีฟ้าเลขเจ็ดใส่ก่อน นี่สีฟ้า สีฟ้าเลขเจ็ด สีเขียวเลขห้า ไปหาสีแดงกับสีเหลืองแบบ อันนี้น่าจะเป็นเลขสอง ใช่ แน่นอน แต่มันคือสีอะไรนะ ลืม สีแดงเลขสอง สีเหลือง สีเหลือง ดูไม่ออกอะไปเดาเอาก็ได้มั้งเหลือเลขเดียวนะ นี่เลขสอง เลขสี่ ดูอย่างยากเลยอะ เดี๋ยว ไม่มีอะไรแล้วนะ แล้วเราว่ายน้ำได้ด้วยเนี่ย เดี๋ยว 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 เออ ลอยขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ว่ายน้ำไม่ค่อยแข็งค่ะ อืม เราไปเอาดาวมาแล้วเมื่อกี้ ไม่ มันคงไม่ต้องลงไปแล้วมั้ง อะไรอีกเนี่ย What มันคือสีไอ้เมื่อกี้เหรอ ใครเขาขับมอไซค์ อ๋อ ไม่ให้เส้นมันทับกันปะ ว้าว น่าจะโยงสีนี้นะเมื่อกี้ เอ้า แค่โยงให้ครบหรือว่าอะไรอะ <laughs> อยู่ก็ถูก งง มีอีกด้วยเหรอ อย่างมั่วเลย <laughs> ผ่านได้ยังไงเนี่ย เออ เรียบร้อยสามดวง อย่างนาน อย่างยากเลยอ่ะ แบบว่า เออ ตกใจอะไรอีก อันนี้อีกแล้ว กระโดดยากไง อ้าว อ๋อ เชือกบน ต้องลงให้พอดี อือ อยู่ๆฉันก็ลงได้พอดี แบบงงๆ อะไรวะนะ บางทีน้องกระโดดได้สูงไปบางทีน้องกระโดดไม่ได้วะ ไม่เข้าใจ อะไรอีกอะ อันนี้อีกแล้ว เสียงอะไรอะ โอ้โห อืม อันนี้น่าจะดีกว่า <laughs> เฮ้ย แมวลอยได้ แมวมันอยู่หลังพุ่มไม้ เฮ้ย เดี๋ยว อะไรอะ โอ้ คืออะไรวะ ดินดูดเหรอ อือหือ ทรายดูดด้วย ทรายดูดก็มา อะไรอีกเนี่ย แปลกๆ หิวเป็นต้นไม้ รหัสไงว่า สี่ สอง สี่ หก แปด เก้า สอง สี่ หก เออ อีกแล้วใช่ไหม สองฝั่งอีกแล้วใช่ไหม ไม่ได้สักดาวแต่ดาวมันไปไหนหมดเนี่ย โอ้โห มีด่านลับด้วย <laughs> เราก็เล่น chapter ละ อี พี ละสี่ด่านแล้วกันนะคะ เพราะว่าปวดหัวมาก <laughs> ดูดิ ดาวหลอมแหลมทุกดาว อุ๊ย ปริศนามันหนักมากอะ แล้วคือไม่ใช่แค่ปริศนานะ บางทีแบบว่ากว่าจะผ่านอะไรของมันก็ไม่รู้ <laughs> อย่างที่เห็นนะทุกคน ถ้าเราตัดออกใช่ไหม มันก็จะแบบ ดูแบบ เอ้ย ทำไมผ่านง่ายจัง จริงๆเราตายเป็นร้อยตัวเลยนะ <laughs> เอาเป็นว่า มันมีเยอะมาก เราเห็นคนเล่น หกสิบเจ็ดสิบ ด่าน เอาเป็นว่าถ้าเกิดเราว่างเราก็จะไปเล่นต่อ น่าจะต้อง อี พี ละสี่ด่านจริงๆนะคะ ไม่ไหว อาจจะไม่ได้เล่นต่อนะคะ เพราะว่ามันเยอะ เยอะมากๆ เยอะมากจริงๆ อันนี้ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าใครชอบ ก็บอกไว้ด้วยนะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ <laughs>